I can do better.
อ่าก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาว Marvel Duel ทุกคนนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับ Prince KINGLER Channel อีกแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิป อี พี ต่อจากคลิป quest ซ่อนลับของ Spider-Man นะครับผมก็ที่เรา
Another one in the books.
ดูไปเมื่อ อีพี แล้วนะครับ เป็นการว่าเราจะได้รับการ์ดคู่ปรับตลอดกาลมาใช้ได้ยังไงนะครับผม อ่าก็สำหรับ
Destroy them all!
อี พีนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่นำการ์ด คู่ปรับตลอดกาลมาใช้แล้วนะครับผมก็ อ่าก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า ผมก็ลองเอาไปเล่นกับ Spider-Man สาย stun แล้วนะมันก็มันก็ไม่เหมาะนะครับผมแล้วผมก็ ถ้าพูดถึง Spider-Man ที่ผมเล่นดีที่สุดก็จะเป็น Spider-Man Symbiote นะครับผมแล้วผมก็คิดว่า การ์ดไอคู่ปรับตลอดกาลนะครับมันเหมาะสำหรับที่จะนำไปเล่นใน ไอ Spider-Man Symbiote นะครับผมก็ อันนี้ก็คือจะเปลี่ยนจากทุกทีที่ผมเล่น Symbiote นะครับผมจะใส่ Sandman ไปสองตัวนะครับผม ก็จัด deck ตาม Symbiote เลยครับผมก็จะถอด Sandman ออกนะครับผมแล้วก็ใส่เป็นการ์ดคู่ปรับตลอดกาลแทนนะครับผมแค่นี้เองนะครับผมอ่าแล้วส่วนเทคนิคการเล่นนะครับก็จะแตกต่างจาก Symbiote นิดหน่อยนะครับผมแค่นิดเดียวนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะ บอกนะครับผมว่า
Another one in the books.
มันเล่นยังไงนะครับผม อ่า สำหรับการขึ้น deck นะครับผมก็จะขึ้น deck ตามปกตินะครับผมไม่เกิดการติดขัดหรือการ์ดตัดพูมา
New worlds to conquer.
ในช่องตลาดมากเกินไปนะครับเราก็จะขึ้นไปเล่นร้าน ห้าเลยแต่ถ้ามาให้เราซื้อนะครับ
War machine is online.
ใน turn ที่สี่หรือ turn ในใน turn ที่สองหรือ turn ที่สามนะครับเราก็จะยังไม่ไม่ขึ้นร้านค้านะครับผม อ่าระหว่างนี้ก็ รอนะครับผมอ่าจังหวะนี้ก็ เป็นจังหวะที่ ผมยอมแพ้นะครับผมอ่าเป็นจังหวะที่ยอมแพ้ถามว่ายอมแพ้ไหมนะก็คือ มีตัวอย่างตัวสนับเขาเรียกอะไรตัวสนับก็ไม่ใช่ดิ เขาเรียกตัวอะไรนะ ไอ ตัวกองหนุนนะครับผมสนับสนุนเฉยเลยสนับสนุนต้องตัวสีเหลืองนะเอ่อตัวกองหนุนนะครับผมอ่า อ่าแล้วก็กลายเป็นเงินนะครับผมแล้วนี่ก็ตัดภูปกตินะครับผมซื้อการ์ดนะครับผมนี่ครับตัวเอกของเรานะครับ Symbiote Spider-Man นะครับนี่คือตัวเอกของ deck นี้นะครับทุกคน อ่าจังหวะนี้ก็สวยเลยนะครับได้สไปเดอร์แมนคลาสสิก มานะครับผม
Time for my close-up.
อ่าแล้วเราก็จะทำการเห็นมีตัวสองบาทอยู่บนนี้นะครับก็จะทำการตัดภู นะครับ
Another chance to be a hero.
เลือกตัวขายให้เหมาะสมนะครับผม อ่า ช่วงนี้ก็ เทคนิคตอนต้นเกมก็จะเป็นเทคนิคการเล่น Symbiote นะครับผมก็คือ ตัวอย่างสไปเดอร์แมนคลาสสิกตัวเป็น boost พลังนะครับเน้นเป็น boost พลังแล้วก็เป็นแก้ action นะครับสำหรับตัวกรีนกอบบินก็จะเป็นตัว boost พลังนะครับผม ส่วนตัวเอกก็จะเป็น Symbiote สไปเดอร์แมนนะครับผมแล้วก็ ตัวช่วยตัวเอกก็จะเป็น ไออย่างเวนอมนะครับผมอ่าอย่างเวนอมนะทุกคน แต่ไม่ใช่เวนอมมิเทเลโอนะเวนอมมิเทเลโอนี่คือเป็นตัวเล่นต้นเกมนะครับผมไม่มีอะไรมากนะ อืม อย่าง turn นี้ผมก็แพ้แล้วครับผม อืม
Another one in the books.
เกือบตายนะทุกคน เอ่อเขาช่วงนี้ เล่น deck เขาเล่น deck ต้นเกมกันเยอะนะครับทุกคนแต่แต่มันก็ ถ้า จริงๆแล้วการ์ดพวกย่อส่วนหรือจู่โจมแน่วแน่ออกเร็วมันก็จะไม่เกิดอะไรอย่างนี้นะ เออแต่ อันนี้เกมนี้
How's everybody like my new suit?
จะเป็นเกมที่ดวงซวยจริงๆนะครับอันนี้ก็คือ
Look,
การเล่นแก้นะทุกคน
bad guys to punch.
อ่าได้เวนอมมานะครับผม ได้เวนอมมานะ
Venom seeks sustenance.
สำหรับ ไอ คอนเทนต์จะทำเวนอมนะครับผมก็เดี๋ยวจะไปทำใน อี พี หน้าเลยนะอ่า อี พี นี้ยังไม่ทำนะครับผมเพราะว่าผมจะทำบวกกับคาเนตด้วยนะเออเพราะเวนอมภาคสองมีคาเนตใช่ไหมผมก็จะหาวิธีนะครับอันนั้นทำเป็นคอนเทนต์เล่นๆนะทุกคน อ่าเป็นทำเป็นเกมเล่นๆเหมือนที่เราลงปกติแต่เกมนี้จะเป็นเกมสอนนะครับผม จะเป็นเกมสอนนะครับผมซะเป็นส่วนใหญ่ เทคนิคตอนนี้ก็ยังไม่อะไรนะครับเทคนิคตอนนี้เป็นเทคนิคการเล่น Symbiote ปกตินะครับทุกคนไม่มีอะไรมากเป็นการเล่น Symbiote แบบปกติเลย อ่า ส่วน การ์ดใบนี้มันจะมาช่วย deck Symbiote เยอะมากเลยนะครับ อ่าพอมีการ์ดใบนี้มามันก็จะมีเทคนิคใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับทุกคน อืม อ่าอย่าง Symbiote นะครับผมต้องพูดถึง deck Symbiote ก่อนนะ Symbiote ก็คือเราจะ ใช้ Nick Fury นะครับเป็นตัวที่จะขึ้นดาวช่วยต้องพูดอย่างนี้ก่อนช่วยขึ้นดาวอย่างสไปเดอร์แมนตัวนี้นะทุกคนอาจจะเห็นผมเล่นนะครับเป็น ใช้การ์ดสายใยสไปเดอร์แมนนะครับผมลงตรงนี้นะครับผมแล้วก็
Yes, please.
ลงในการ์ดกลยุทธ์นะครับผมแล้วก็ใช้การ์ด ไอภาระอันใหญ่ยิ่งนะครับ ใส่ให้กับสไปเดอร์แมนคลาสสิกแล้วก็เกิดสไปเดอร์แมนอีกตัวหนึ่งเพื่อ boost พลังให้กับ ตัว Symbiote นะครับ Symbiote สไปเดอร์แมนกับเวนอมนะครับ แต่พอมา แต่พอมาถึงไอ้นี่นะครับ พอมาถึง Symbiote ใน ยุคของที่มีดวลคู่ปรับมานะครับผม อันนี้คือผมบอกเลยว่า มาช่วยกลบจุดอ่อนของสาย Symbiote ได้ดีเลยทีเดียวนะครับผม ได้ดีเลยทีเดียวนะ เป็นการ์ดที่ สามารถทำ quest ก็ได้การ์ดมันมาเล่นแล้วนะครับผม อ่า ก็คือ ผมว่าเหมาะกันเลยทีเดียวนะครับ ทุกคน อืม เหมาะกันเลยทีเดียวนะทุกคน อ่า อย่างนี้เขาติด stun อยู่ก็สวยเลยครับ โดนสไปเดอร์แมน Symbiote ตีโดนหนักนะครับ ถ้าส
Another one in the books.
ไปเดอร์แมน Symbiote ตีใครก่อนตายนะครับ คือโดนหนักมากเลยนะครับทุกคน คือมีสิทธิ์แพ้เราได้เลยนะครับ อืม อ่า แล้วเกมนี้เป็นเกมที่ full ด้วยนะครับ ถือว่า full เลยทีเดียว ผมเลยเลือกเป็นเกมนี้มานะครับ ทุกคน อ่า แล้วก็เล่นมาห้าตาที่หนึ่งหมดเลยนะครับ ที่หนึ่งหมดเลยนะ เออถือว่า work เลย ก่อนที่ผมจะมาเล่นนะครับ ก็คือ deck นั้นจะต้อง ติด ก่อนที่จะเอามาลงนะครับผม deck นั้นจะต้องติด ที่หนึ่งในสามนะครับ ติดต่อกันห้าตานะส่วนมากนะผมจะทำอย่างนี้ก็คือ เอ้ย deck มันเล่นได้จริงนะ
What does this thing do?
แล้วต้องเล่นใน rank ด้วยนะครับผม
Time for my close-up.
อ่า อย่าง turn นี้เขาไม่ได้เป็นสไปเดอร์แมนนะครับผมฝั่ง คือฝั่งมันไม่มีสไปเดอร์นะ ผมก็เลย สามารถจัด comp อย่างนี้ได้นะครับผม แต่ถ้ามีสไปเดอร์ก็เอาตัวนี้ไปไว้หน้าแทนนะ สลับกันนะ โอเค อุ้ยเผลอกดนะครับทุกคน โอเค ถ้าอย่างประมาณ turn แปดถ้าเราเล่น Symbiote อันเดิม พลังพวกนี้น่าจะร้อยละดูดูแล้ว นะครับอันนี้ตีเขาไม่ตายนะ ถ้าตีตายที่จบเลยนะ ถ้าตีตายเราเกิดลูกแล้ว Symbiote เยอะมากเลยนะ ดีนะเรามีย่อส่วนนะครับทุกคน อืม ต่อไป turn เก้าครับ เจอศพนะครับผม สวยนะครับ ได้อย่างสไปเดอร์แมนคลาสสิกสี่ดาวนะครับผม สวย เลย
Another chance to be a hero.
เวลาเล่นไม่ต้องสนใจการ์ดไอ คู่ปรับตลอดกาลมากนะครับผมออกออกไม่ออกในช่างมันนะ เราเล่นเป็น Symbiote ก่อนนะครับผมใจเย็นๆเลยนะ
This'll be something special.
แค่มันเป็น Symbiote แค่มันเป็นสาย Symbiote มันก็โหดนะ
Yes, please.
อ่า
Here we go.
ถ้าทุกคนเคย เห็นผมเล่นในไลฟ์ผมจะเล่นเป็นสไปเดอร์แมนสาย
What does this thing do?
stun กับสายกับสาย Symbiote นะ แต่ทุกคนจะเห็นนะ ว่าผมเล่น Symbiote นะโหดกว่าสไปเดอร์แมนสาย stun นะเออคือผม คือผม เป็น deck แรกของผมเลยนะ เป็น deck แรกผมแล้วผม เล่น Symbiote มาแบบยาวนานมากเออต้องพูดอย่างนี้ ผมเล่น Symbiote มา ไม่ว่าจะซีซั่นไหน ไม่ว่าจะ Symbiote ตัวอื่น nerf อะไรอย่างเงี้ย ตัวไหน nerf ตัวไหน buff ตัวไหนอะไรเงี้ย ผมก็จะยังไงผมก็จะพยายามหาวิธีเล่น Symbiote ให้ได้นะคือผมชอบนะครับ ผมชอบสไปเดอร์แมนตัวนี้นะ ผมว่ามันเท่มันอะไรเงี้ย ผมก็ ผมก็เลยจะ ถนัดนะครับผม ส่วนตอนต้นเกมก็ปกตินะครับ ขึ้นล้านห้าเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ตอนกลางเกมก็ปกติครับ เล่นเป็น Symbiote นะครับผม อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูท้ายเกมกันนะครับ พอท้ายเกมมันจะแตกต่างนะครับผม มันจะแตกต่างจาก Symbiote นะครับผม มันจะแตกต่างมากนะครับทุกคน ดูพลังเลยพลัง พลังตัว
Another one in the books.
ไอ้ Black Symbiote นะครับผม Black Symbiote ก็จะ ดูดุหน่อยนะทุกคน อ่า อย่างทีนี้ก็ได้โทนี่มานะครับผม ผมก็จะเอาโทนี่นะครับผมเพื่อ buff เงินนะครับผม อ่า จะได้มีเงินเล่นแต่จังหวะนี้ผมเล่นไม่ทันด้วยนะทุกคนต้องบอกนี้นะ ผมเล่นไม่ทันด้วยนะครับผม อ่า ได้อย่างการ์ดสไปเดอร์แมนมานะครับผม จริงๆควรซื้อย่อส่วนนะครับ แล้วก็ควรใช้ให้หมดเลยนะทุกคน ตอนนี้ผมก็รีบใช้การ์ดนะครับทุกคน เออ เออผมเล่นแทบจะไม่ทันนะทุกคน เออจังหวะนี้ก็หาเป็นอย่าง Green Goblin นะครับทุกคน แต่ แต่ผมต้องลงไว้ก่อนนะเผื่อมันไม่ออก Green Goblin นะ เออเห็นนะพอไม่ออก Green Goblin เดี๋ยวผมไม่ได้ buff นะครับผม อ่า เดี๋ยวผมไม่ได้ buff อ่ะ จุดจบนะครับ เอ๊ะ จริงๆอะควรซื้อจุดจบนะครับ แต่ว่าผมยังเห็นว่าการ์ดไอ้คู่ปรับตลอดกาลยังออกมาไม่ครบนะ ผมก็เลยยังไม่ซื้อนะ เพราะผมอยู่บนมือละใบหนึ่งนะ เออ จังหวะเนี้ยผมควรใช้นะ ไอ้คู่ปรับตลอดกาลเนี่ย ผมควรใช้ให้กับ ไอ้ วี เนี่ยครับ เป็นเทคนิคนะครับผม ก็คือถ้าเราเล่น Symbiote ปกตินะครับ ผมอาจจำไว้นะ ถ้าเราเล่น Symbiote ปกติ เราจะเอาการ์ดใบนี้นะครับ ใส่ให้กับสไปเดอร์แมนสายคลาสสิก เพราะว่ามันจะมี buff หลายตัวนะครับ ก็คือ ตัวนี้ไอ้ นิกฟิลลี่ขึ้นดาวให้แล้วหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่มาสายนี้นะครับ ก็คือเราจะใช้ตัวนี้นะครับ ใส่ให้กับวีนอมก่อนนะครับ ใบคือใบแรกใส่ให้กับวีนอม ถ้าใส่ให้กับวีนอมแล้วมันออกเป็นสไปเดอร์แมนสายคลาสสิกอีกนะครับผม ถึงจะเอา การ์ดไอ อันนี้นะครับเนี่ย จุดจบของสไปเดอร์แมนนะครับ ใส่ให้กับสไปเดอร์แมนอีกรอบหนึ่งนะครับทุกคน อ่า ใส่ให้กับสไปเดอร์แมนสายคลาสสิกอีกรอบหนึ่ง อ่า เห็นไหมครับ เป็นเทคนิคมันกลายร่างหมดเลยเห็นไหมทุกคน จาก จาก Symbiote นะ เปลี่ยนเป็นสไปเดอร์แมนหมดเลยนะ จังหวะนี้เขาทำอะไรเราก็ปล่อยไปนะทุกคน คนนี้เขาก็ยื้อเข้ามาสวยนะครับ ยื้อเข้ามา ยื้อมาสวยนะครับ อ่า จังหวะนี้เขาเหลือเลือดเยอะนะ ผมเลยไม่กล้าเตรียมเซอร์เทอร์หรือเตรียมอย่างเอนซานเทสนะครับผม
Now who do I terrorize first?
อ่า แล้วก็ deck อย่างนี้ deck Symbiote ตัวนี้มีวิธีแก้เยอะนะครับทุกคน มีวิธีแก้เยอะมากนะครับ อันนี้อย่าเล่นตามผมนะ จริงๆต้อง ลง Green Goblin ก่อนแล้วค่อยซื้อนะครับ
Greetings, my future victims.
อันนี้คือผม พลาดนะทุกคน
Wakanda answers the call.
จังหวะนี้มันเล่นไม่ทันด้วยแหละ มันเหลือประมาณ สิบเอ็ด วินะ ตอนตอนนั้นมันเหลือ สิบเอ็ด วิ ประมาณไม่ มันไม่น่าจะถึงนะ แปด วินะ เออ มันเล่นไม่ค่อยทันด้วยผม โอเค จังหวะนี้ถือว่าเขาพลาดนะ ก็คือไอ ตัวอย่างกู๊ดเขาตายก่อนตัวนี้ไม่ได้ดูดนะ ก็ถือว่าดีเลยนะครับผม แล้วเขาก็กลัวว่าเราจะกดอาวุธเขาด้วยนะทุกคน ก็เลย สวยเลยนะ อย่างนี้ก็น่าจะดูดนะ ถ้าไม่ผิดก็จะดูดไอ้พวกนี้แหละ ดูดูแล้ว อ่า ได้ไปร้อยกว่าเลยนะ เนี่ย เกิดออกมาครับ โอเค สวย แต่จังหวะนี้ก็เกือบแพ้นะ ถ้าผมจำไม่ผิด ไอ้เหี้ยนี่แม่งไปเสกตัวเรานะ <laughs> เกือบพาเราแพ้นะทุกคน มันก็จะมีจังหวะอย่างนี้บ้างนะ โหแม่งดูดพลังเราไป แต่ไม่เป็นไรนะครับผม จังหวะนี้ก็แพ้นะ แต่ไม่หมดนะ
Another one in the books.
จังหวะนี้คือดวงเราซวยนะ ไอ ไอวิเทเลโอแม่งไปเสกเรานะ แม่งเลวจริงนะ อ่า แล้วก็ใช้จุดจบนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราซื้อจุดจบมาครับ เจอนะครับ เป็นสไปเดอร์แมนตัวนี้นะครับผม อ่า แล้วตอนนี้เราจะเอาจุดจบนะครับ ใส่ให้กับตัวนี้นะ อ่า คือเกมนี้สวยมากเลยนะครับ ได้ จี บี โอ สไปเดอร์แมนมาสองตัว
How's everybody like my new suit?
คือแบบดุมากนะครับผม คือผมบอกตรงนี้เลยนะ คือดุมากนะครับ อ่า Superior สไปเดอร์แมนนะครับผม แล้วคราวนี้ผมก็จะเอาการ์ดใบนี้ครับ ใส่ให้กับตัว อ่า แล้ว buff พลังให้กับทุกตัวนะครับผม อ่าประมาณนี้
Huh,
เลยนะ
what does this thing do?
คาถานะครับ โล กิใส่ให้
I can find a
Green Goblin เกิดเป็น Symbiote มาครับ แล้วก็กลายร่างนะครับ Symbiote เปลี่ยนร่างใหม่นะ อ่าตีมันก่อนนะ เปลี่ยนร่างใหม่นะครับทุกคน เกิดเป็นลูกมาครับ อืม ตีไปครับ ระวังระเบิดลงหัวนะ บึ้มนะครับผม แล้วเกิดเป็นลูกครับ โอ้โห แล้วก็กลายร่างนะทุกคน ปั๊บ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  ชูชู ชูชู โหดนะครับ ผมบอกก่อนนะ โหดมากเลยนะทุกคน เออยกเว้นแต่เราจะดวงซวยนะ แบบไอเวนอมเสกเธอออก เป็นไอ้นั่นไหมออกเป็นมิเทเลโอมาแล้วเสกให้
Over before it started. Next!
ตัวฝั่งเรากลายเป็นเออ <laughs> ซิมบิโอนะ อันนี้แย่นะครับทุกคน อ่าก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบเทคนิคนะครับผมว่าเทคนิคก็จะมีอะไรบ้างนะเมื่อกี้นี้อย่างเราเล่นเป็น Symbiote นะครับผมอันเดิมนะ Symbiote อันเดิมก็อาจจะใช้จุดจบใส่ให้กับคลาสสิกนะครับผมเพื่อใช้อย่างสายใย แต่ว่าอันนี้ก็คือเราไม่มีสายใยเราเรามีเป็นดวลคู่ปรับตลอดกาลเอ้ยเป็นคู่ปรับตลอดกาลมานะครับผมเราก็สามารถใส่เอาการ์ด ไอจุดจบของ Spider-Man นะสมมติมีสองใบจุดจบใส่ให้เวใส่ให้เวนอมก่อน ถ้ามันออกเป็นอย่าง Spider-Man คลาสสิกอีกใบก็จัดเลยครับจุดจบใส่ให้กับ Spider-Man อีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็จัด comp แก้แล้วก็หาซื้อ Spider-Man ตัวหนึ่งมายัดเอออะไรอย่างนี้นะก็ถือว่าสวยเลยนะครับผมอ่าก็ deck นี้ก็ใช้ไต่ rank ได้นะครับผม การ์ดก็หาได้นะครับผมแค่ทำ quest ก็ได้แล้วนะ อ่าก่อนที่จะจากกันนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ Prince KINGLER Channel ด้วยนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับพร้อมกับคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ Prince KINGLER Channel ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย จุ๊บๆนะ